สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป vlog คลิปแรกเนาะก็กำลังจะไปอังกฤษอยากถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งคือกำลังจะไปเรียนต่อที่อังกฤษเนาะอยากถ่ายไว้ตอนว่าตอนเดินทางเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตอนไปถึงที่นู่นเป็นยังไงบ้างผมจะไปเรียนต่อที่บาธประเทศอังกฤษไปเรียน Automotive Engineering ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยไปไปอังกฤษกัน
นะ บอกกล้องบอกกล้องโบกมือก่อนโบกมือก่อนโบกมือก่อน เออ สวัสดีครับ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 
ขอบคุณที่มาส่งนะคะ
ครับ bye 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 มึง bye bye หนึ่งสองยี่ ทำไมไม่มีใครพูดกับกูสักคนเลย ครับตอนนี้ก็เข้ามาใน gate ละเจอหญิง ผู้ร่วมทริป flight ของเรา แล้วก็ เดินข้างๆกันด้วย เออทริปนี้ไม่เหงาละ มีหญิงคุยด้วยตลอดทาง เจอกัน ดูเครื่องนะครับ ไปเจอกันที่ลอนดอน สิบสองชั่วโมง <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาผ่านตมไปเรียบร้อยแล้ว เอกสารผ่าน ตอนแรกกลัวไม่ผ่านเพราะว่าพาสปอร์ตฉีก ตอนนี้ก็ผ่านแล้ว แต่รอเพื่อนอีกคน เย้ ตอนนี้ก็เอากระเป๋าแล้วแล้วเดี๋ยวผู้หญิงสองคนไปแท็กซี่ เดี๋ยวผมกับพี่จะไปรถโค้ชไปหาซื้อตั๋ว หลังจากที่เดินหลงก็ได้ซื้อตั๋ว coach ticket ไปบาธนะครับ โดนไป สามสิบห้า ปอนด์โคตรแพง เดี๋ยวรอถึง สิบโมง ตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่ง เดี๋ยวจะไป Bath station เจอกัน ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะ ก็เมื่อกี้เอาของไว้ใต้ท้องรถ โดนพนักงานแซวไปดีว่าเขาให้แค่ ยี่สิบ โล ใส่ไป สามสิบสอง โลเลย นี่ผมอยู่บนรถแล้วกำลังเดินทางไปบาธใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เจอกัน ตอนนี้ก็ถึงบาร์แล้วนะก็เดี๋ยวจะเข้าไปเอากุญแจที่ Virgil Building หนาวมาก เมื่อกี้ก็ไปเอากุญแจมาแล้วนะ ยามใจดีมาก ยามก็บอกว่าเดิน ยี่สิบ นาทีเอง แล้วของยังหนัก <sighs> เนี่ย ชีวิตคนลำบาก เป็นการเดินทางที่ยาวนาน โคตรเหนื่อย โคตรท้อ <laughs> มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย ถึงห้องแล้วสักที
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ห้องพักแล้วนะครับ ก็เป็นการเดินทางที่เหนื่อยมากๆ พอมาถึงก็สลบเป็นการมาอังกฤษครั้งแรกก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาส่งด้วยนะครับ ขอบคุณพิงพิงด้วยที่เอ่อนำทาง ขอบคุณทุกคนที่ได้เจอด้วยยังไงก็บ๊ายบาย
ต่อจากเมื่อวานวันนี้ตอนเช้าวันอาทิตย์ตอนเช้าไปโบสถ์มาแล้วก็ที่โบสถ์เขาพามากิน lunch have a lunch ที่บ้านเขาบรรยากาศโคตรน่ารักเดี๋ยวถ่ายให้ดู อิ่มไปมื้อครับ บ้านนี้เรื่องดีจริงๆขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าจริง ครับทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะกินไปเยอะมากเป็นบ้านที่น่ารักมากคือถามหาเพื่อนที่ไทยว่าเออโบสถ์ที่บาธเนี่ยที่ไหนดีมากเขาก็แนะนำที่นี่มาก็ลองมาที่นี่ก่อนแล้วก็คนที่นี่น่ารักมากชื่อเอ็มมานูเอลเชิร์ชนะใครสนใจมาได้เขาเลี้ยงดีมากเลี้ยงก็คิดถึงโบสถ์ที่ไทยเลยเดี๋ยวสักพักแหละคงกลับเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อว่าจะไปไหนต่อ
Oh yeah, so um, if you have a, a double card the same,
Yeah.
So you had two five blue.
Do you want to take that card back? <laughs> Try another one? Please.
I can't decide.
Oh, I'm terrified now because I'm next to Mum and she's merciless. I always feel bad.
Yes, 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 I do.
เล่นเกมจนเย็นเลยก็เดี๋ยวกลับเมืองละ ใช้สมองเยอะชิบหายอีกยี่สิบนาทีกลับเมืองออกยังไงวะ โอเคก่อนกลับดูน้องแกะกันหน่อย เอาจริงมันแบบ เคยเห็นแต่ในหนังอะ เพิ่งมาเคยเห็นของจริง แบบชีวิต ชาวไร่ชาวสวนของคนอังกฤษ อยากเกิดเป็นคนที่นี่ใช่ไหมน่าจะมีความสุขกับสิ่งที่รัฐบาลให้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น Time to go back to the town. Goodbye. Bye bye.
ครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะครับที่ผมมาอยู่อังกฤษเนาะเมื่อวานก็ได้ไปโบสถ์มาเขาก็พาไปกินข้าวที่บ้านเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากเนาะเพราะแบบใช้เวลาพูดคุยกับเขานิดนึงก็เมื่อวานกลับมาห้องก็แบบก็หลับเลยแทบไม่มีแรงที่จะทำอะไรเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ที่เรียนคณะวิศวะด้วยกันเขามาอยู่ที่บาร์เหมือนกันนะครับเขาชวนไปเอาใบ บี อาร์ พี เนาะเราจะได้เอาไปใช้เปิดธนาคารที่นี่เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันแรกที่ไปมหาลัยยังไงก็ฝากติดตามด้วยมันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ครับตอนนี้ก็ยืนรอบัสขึ้นไม่เป็นด้วยไม่รู้ต้องยืนฝั่งไหนก็รอบัสสักสิบนาทีเดี๋ยวบัสมาก็เดี๋ยวเราไปมหาลัย หนาวใช้ได้ ครับทุกคนตอนนี้ก็ตกรถไปเมื่อกี้ก็ได้ขึ้นรถแล้วนะครับก็รอเป็น เกือบชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะขึ้นรถไป University of Bath เดี๋ยวจะไปหาพี่ๆเขานะครับไปเอาการ์ดไปเดี๋ยวเจอกันที่มหาลัยนะครับ Let's go ไปครับตอนนี้เราก็ถึง University of Bath แล้วนะหาพี่ๆเขากันอยู่ไหนไม่รู้ สวัสดีครับ นี่ครับเจอพี่กรณ์ละ เจอสมาคมคนไทย ไม่เหงาละทีนี้ มาหาข้าวกินกับสมาคมคนไทย
น้องพีชอ๋อน้องเออเขาอยู่หอเอวอนแล้วก็คุยไปคุยมาแล้วสมองชื่อก็ไปแล้วก็แบบว่า มาถึงปุ๊บ
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้ากำลังรอรถบัสอยู่มีแค่รอบเดียวถ้าตกรอบนี้ก็น่าจะตกยาวเลยนะทุกคนก็วันนี้ก็น่าจะไม่มีเรียนหรอกแหละก็น่าจะไปเรียกว่าอะไรนะปฐมนิเทศอะไรนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างเจอกัน
Uh, so please do walk up. There's a few different options. Uh, then we're going to be
ตอนนี้เราอยู่กับพี่กรณ์สุดหล่อที่ใช่ปะ
เหงามากครับเหงามากครับไม่ไหวแล้ว
เหงามากครับ เราทำอะไรพี่
เรากำลังแนะนำตัวอยู่นะคะ
วันนี้ประถมนิเทศ
ภาษาอังกฤษคืออะไรวะ
เรากำลังบรรยาย
เรากำลังหาแฟนนะครับ
กำลังหาแฟนอยู่
เออโฟกัสกับการเรียนไว้ก่อน
แนะนำตัวนะคะสิโคด้าศูนย์เก้าแปด
เสีย คนเยอะมาก ครับตอนนี้ก็ได้แบบจำตัวนักเรียนมาแล้วนี่ว่าแต่งรูปแล้วนะวันเจ็ด
With your online T A.
ตั้งใจฟังสุดๆ
All of this comes together.
ตอนนี้เรากำลังพาคนไทยมาซื้ออาหารไทยใช่ไหมครับพี่กรณ์
พี่ก็อยู่ในทุกคลิปของเราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ผมต้องให้พี่พูดดำเนินรายการเพราะผมไม่กล้าพูด
ค่ะเราไม่กล้าพูดนะ ไม่เนยพูดแน่
นี่นะคะ มาม่า
เออร้านอาหารไทยในบาร์
ไทยค่ะไม่อดไม่อดกันนะคะ
อืมอาหารไทย อันเลิศ
มันเลิศ
เฮ้ยถ่ายแบบ ข้างกล้องอ่ะต้องแบบมีอย่างเงี้ย
แน่นอน
ของเราไปทางนู้นใจเย็นใจเย็นลูก
That's something to be aware of from the start. If you get into good, I am not a visual person.
ชีวิตมันเศร้าครับ ชีวิตแม่งกินแต่เมนูเดิมๆอะ เศร้าจัดอะ อีกห้าวิ ตอนนี้กำลังมาสำรวจห้องก่อน เป็นไงบ้างครับอยากมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับอยากมีสุขภาพร่างกายที่ดีไหมอยากมีสุขภาพร่างกายที่ไปไป
ติดตลกอะไรติดตลกไงติดตลก
คงจะได้กลับแล้ววันนี้ จัดโคตรใหญ่
เออถ้าไม่หมดหอกก่อนได้ปะ
เห็นไหมเนี่ยไม่เห็น
เยอะเกิน ครับสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป bristol เมืองที่อยู่ด้านซ้ายของบาธเนาะก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงมันเป็นงานบอลลูนเนาะพวกพี่ๆคนไทยเขาชวนไปดูกันคิดว่าน่าจะกลับไทยก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอแก๊งคนไทยก่อนเนาะ ไปดูบอลลูน
กี่โมงนะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรเราไปเดินช้อปปิ้งก่อนค่ะเรารวยๆค่ะไปเสียเงินกันค่ะ
Welcome to Bristol เหนื่อยเหลือเกิน สวยอะ ตอนนี้ก็เข้ามาในกลางใจเมือง bristol แล้ว ตอนนี้เมืองบ้านละ ร้อนมาก ร้อนมากร้อนสุดๆดูเหงื่อ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วครับลงเดิน ร้อนมากใช่ปะ
โคตรร้อนเลย
เหมือนอยู่ในเตาอบสักอย่างใช่ไหมครับพี่กรณ์พี่กรณ์ครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อนมากไหมครับ เดี๋ยวมา เป็นไงบ้างครับคุณกรณ์
เหนื่อย แต่ก็ยังได้อยู่อะ
อะไรอยู่เนาะ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ได้อยู่แปลว่า
ที่บอกว่าไม่ได้ ไหนบอลลูนเอ่ย โอ้เขาเป็นเทศกาลนะครับเหมือนมีโซนให้เด็กเล่นด้วยไปเล่นไหนปะ โชว์ skill ปาเป้าของคนไทย สาวๆก็คือซื้อไอติมเขาไม่ไหวแล้วร้อนมาก โย
โยครับงานบอลลูนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เลิกทำคอนเทนต์
เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดินไกลมากแล้วพี่เนาะ
เดินไกลร้อนก็ร้อนอากาศวันนี้แต่เขาตอนกลางคืนสวยครับเดี๋ยวติดตามชม
เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูรอดู
กว่า
ว่าน่าจะนาน โว้
Just sixty seconds to go.
It's liftoff at Bristol's famous Balloon Fiesta. We're at the Bristol Balloon Fiesta as the curtain goes up on this extraordinary celebration.